เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปกินด้วยกันข้างล่างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Wait a minute, go eat together downstairs. Wait, wait. ไป eat downstairs ไป Eat downstairs together ไปมา Come มาใครจะขึ้นมาขึ้นมาเร็ว ขึ้นมาเร็วขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา Get up, get up, come on, come on. Up, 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 up. ขึ้นมาหนักมา Very heavy, very heavy. มา Come on down here, come on. กินข้างล่างกินข้างล่างมากินข้างล่างครับไม่ได้ข้างบนไม่ได้ เดี๋ยวนกกับตัวก็มา แย่งเออ แล้วก็ยืนเฝ้าสักพักหนึ่งก็ไปละครับถ้าไม่ยืนเฝ้าแล้วไม่ได้ นกตื่นก็มาเยอะแยะมาแย่งมาอะไรนกแก้วป่าครับเป็นอย่างนี้แหละอยู่กับเขาก็คลุกคลีกับเขาเนาะให้เขากินจ้าต้นนั่งกันการกินด้วยกันกินด้วยกันน่ะน่ะมีใครมาแย่งแล้วนั่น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  นะ ฮะลอลอลิกี้ครับลอลิกี้นกแก้วเรนโบว์ครับนกแก้วแรมโบ นกแก้วสีรุ้งมาแย่งละ <laughs> ลอลิกี้ King Parrot กลัวเลยกลัวพันนี้พันนี้แบบเจ้ากี้เจ้าเจ้าการหน่อย แค่นี้ แก้วแรมโบ เจ้าตัวเมียตัวนี้กินอยู่คนเดียวตัวเดียว Eat together eat together. ไปไหนไปไหน โอ้ร้ายนะพันนี้ครับ พันนี้ร้ายนกกระตั้วยังกลัวเลย เพราะเขา เสียงดัง ใช้เสียงเป็นพลังแทน แทนร่างกาย คนยังไม่ค่อยกลัวเลยนะ กินสักพักเขาก็ไปแล้วอยู่ไม่นานคู่นี้ กินได้สี่ห้าคำเขาก็ไป นะ ค่อยกลัวเสียงนกกัน อยู่บนต้นไม้นะไม่กล้าลงมา เอ๊ะไปละเห็นไหมอีกไม่นานเขาก็ไปละ กินได้สี่ห้าคำก็ไป อืม อืมเรียกเรียกกันแล้วไปตื่นเขาจะได้มากินแทนไป นู่นพันโนรี แต่พันโรสซาร่าสีแดงๆนี้ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับ คือชอบทำลายต้นไม้ดอกไม้จิก ดอกไม้ จิกต้นเฟิร์น แต่พันนี้คุกคีกับคนดี สีแดงๆเนี่ย วันนี้มี หลากหลายสายพันธุ์ครับวันเช้านี้ หลากหลายสายพันธุ์จริงๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องกินเฝ้าเขา นี่เจ้านี้เจ็บขาเนี่ย เจ็บขานานนั้นตัวเนี้ยขายังยังเดินขยักขยักอยู่ตัวเนี้ยตัวเนี้ย นี่ เจ็บขา เห็นเจ็บขาอย่างนี้เป็นปีแล้วนะเนี่ยเจ็บอย่างเงี้ย กินกินด้วยกันด้วยกันกินด้วยกันกินด้วยกัน <laughs> ไป ก็แต่ทำตรงนี้ก่อนเนาะนกนกครับวันนี้วันนี้เช้านี้น้องนก <laughs> ไป ชอบกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจลุงด้วยนะครับผม นี่ ไปเจอกันคลิปหน้านะครับผมไป สวัสดีครับ